สวัสดีครับ พบกับผม Korn Guarantee วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เราก็จะมาคุยกัน ในเรื่องของ COVID สิบเก้า สงครามโลก COVID สิบเก้า เราจะสู้อย่างไร ทำไมผมจึงพูดอย่างนี้ บอกได้เลยนะครับว่าถ้าหากว่าเราดูให้ดีๆเนี่ย มันเหมือนสงครามโลกจริงๆ สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สงครามโลกครั้งที่สองผ่านไปแล้ว แต่มันเป็นการสงการทำสงครามระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ ระหว่างทหาร ฝ่ายหนึ่งกับอีกฝ่ายหนึ่ง อาจจะเป็นในหลายๆประเทศ ที่เราเคยเห็นก็คือกลุ่มอักษะกลุ่มพันธมิตร อะไรก็ว่าไป แล้วก็สู้รบกัน ประชาชนบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก และในช่วงยุคที่เกิดสงคราม ข้าวยากหมากแพง ทุกสิ่งทุกอย่าง หยุดหมด แต่ในครั้งนี้ลองดูให้ดีๆนะครับ สงครามโลกโควิด เริ่มจากที่เมืองอู่ฮั่นประเทศจีน เมื่อประมาณเดือนมกราคมนะช่วงประมาณตรุษจีนหรือก่อนหน้านั้นเนี่ย แล้วไม่น่าเชื่อเลยว่า เชื้อไวรัสโคโรนาหรือ COVID สิบเก้า เนี่ยแพร่กระจาย แพร่กระจายไปในแถบเอเชียมาที่ประเทศไทยด้วยนะไปทุกที่เลยนะไต้หวันฮ่องกงมาเลเซียนะรอบๆบ้านเรากระจายไป แต่มาถึงณปัจจุบันตอนนี้ลามไปถึงยุโรป อิตาลีฝรั่งเศสเยอรมันสเปนโอ้เยอะเลยหลายประเทศ จนไปถึงสหรัฐอเมริกา ตอนนี้แทบทั้งโลกเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าประเทศแล้ว เห็นไหมครับ ลามไปทั่วโลกลามไปทั่วโลกแล้วลองมาดูนะทั้งหมดแล้วเนี่ยปรากฏว่าตอนนี้ที่ติดเชื้อโควิดประมาณ สามแสน กว่าคนเข้าไปแล้วนะ ตาย เก้าหมื่น กว่า เมื่อวานอิตาลีเสียชีวิตหรือตายเนี่ยวันเดียวเนี่ยประมาณร่วมแปดร้อยกว่าคนเจ็ดร้อยกว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมถึงบอกนะครับว่าตอนนี้มันเหมือนสงครามโลกแต่คำว่าสงครามโลกที่พูดถึงเนี่ยมันคือการรบกันระหว่างมนุษย์ก็คือชาวโลกก็คือประเทศแต่ละประเทศทุกประเทศเลยรบกับเชื้อไวรัสโคโรนาหรือเชื้อไวรัสโควิดนี่แหละซึ่งเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นแล้วเชื้อไวรัสนะเขาบอกว่ามันมีหกตัวด้วยกันแล้วก็มีมีความแตกต่างกันไปด้วยเรามองไม่เห็นเลยครับ จะสู้กันยังไงล่ะทีนี้ นะ อิตาลีถือว่าเป็นประเทศที่บอกได้เลยว่าอยู่ทางด้านยุโรปเราเห็นว่ามีวัฒนาการมีประเทศที่พัฒนาแล้วว่างั้นเถอะ สหรัฐอเมริกาด้วย แต่ ปรากฏว่าอิตาลีกับสูญเสียพลเมืองหรือ ประชาประชากรเนี่ย ร่วม หกพัน กว่าคนเข้าไปแล้วจีนนี่ สามพัน กว่า แล้วตอนนี้สหรัฐอยู่อันดับสามถ้าลองไปดูให้ดีๆ อิหร่านโอ้ คือพูดง่ายๆว่าเชื้อไวรัสโควิดหรือโคโรนาเนี่ยไปทั่วเลย ไปทั่วเลยไม่มีสัญชาติ ไม่มีเชื้อชาติไม่มีศาสนาไม่มีวัฒนธรรม แต่มีวีซ่าฟรีวีซ่าอีกต่างหากไปทั่วโลกไปทุกๆที่ ที่มีคนไปกับใครไปกับพาหะโดยเอาคนนี่แหละ พาไป แล้วก็ฆ่าไม่เลือกเลย ไม่เลือกแม้กระทั่งคนจนคนรวยไม่ว่าใครอย่างไรก็แล้วแต่ ฆ่าได้ฆ่าหมด เห็นไหมครับจะจัดการอย่างไร นับวันยิ่งทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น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  มากขึ้นอย่างหยุดไม่อยู่เลย มีประเทศจีนประเทศเดียวที่ตอนนี้ที่กำลังเหมือนจะเอาอยู่เหมือนจะหยุดได้อยู่แต่ก็ยังไม่กล้าประกาศชัยชนะเลย แต่ในประเทศจีนไม่มีนะตอนนี้ไม่มีไม่มีคนติดแล้วแต่มีจากประเทศอื่นเข้าไปที่ประเทศจีนแล้วติดอ่าเอาล่ะ จีนก็ต้องส่งบุคลากรทางการแพทย์ มาช่วย ไปช่วยประเทศอิตาลีนะ ไปช่วยประเทศต่างๆแต่ไม่รู้ว่าจะได้มากน้อยแค่ไหน นี่เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่น่าคิดอย่างมากๆที่ผมกำลังจะบอกกับทุกๆคน ที่เป็นคนไทย นะบอกกับทุกคนเลยนะครับในฐานะที่เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่ง ไม่ใช่แพทย์ไม่ใช่หมอนี่แหละแต่ใช้จุดเรื่องของการสังเกตหรือว่าเราจะต้องมาดูแลตัวเราเองด้วยหมอเหนื่อยมาก บอกได้เลยนะครับพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ในภาครัฐเขาเหนื่อยเหนื่อยมากๆเลยแหละแล้วปวดหัวแล้วเครียดด้วยบอกได้เลย มันเหมือนกับแก้ปัญหาอย่างหนึ่งแต่มันมาเจออย่างหนึ่งมาแก้อีกแบบหนึ่งมาเจออีกแบบหนึ่งไอ้แล้วจะทำยังไง คนเมื่อมีการเคลื่อนตัวไปในแต่ละที่แต่ละที่แต่ละที่ แน่นอนเชื้อมันก็แพร่ไปด้วย เห็นไหมปรากฏการณ์ที่ผ่านมา สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยเห็นภาพชัดเจนเลยนะ พอบอกว่า มีการ อะไรล่ะ ปิดห้างสรรพสินค้า อ่าปิดห้างสรรพสินค้าปิดสถานบันเทิง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมวยเรื่องของคาราโอเกะหรือผับบาร์ รวมถึง สถานกวดวิชาโรงเรียน รวมถึงสถานฝึกอบรมด้วยนะฮะเพราะว่าถ้าเป็นห้องที่ปิดหรือมีจำนวนคนเนี่ยที่อยู่ในการแออัดเนี่ยแม้กระทั่งนั่งทานอาหารยังไม่ได้เลย ปิดหมด ปิดหมดเลยเป็นระยะเวลายี่สิบสองวันที่ผ่านมาเนี่ยเห็นเห็นเลยนะครับคนกรูกันเข้าไปที่ไหนไปตามห้างสรรพสินค้าซื้ออะไรตุนอาหารกักตุนอาหารผมบอกได้เลยนะครับไม่ต้องตุนน่ะตอนนี้เต็มเหมือนเดิม ตุนเสร็จปุ๊บขอให้มีเงินตุนน่ะ บางที่นี่แทบจะเปิดร้านซูเปอร์มาร์เก็ตได้แล้วมั้งที่บ้านเนี่ย <laughs> ผมเห็นนะบางทีเอามาลงเฟซกันเนี่ย แล้วหรืออาหารมาม่าไม่รู้ยังไงฮิตมาม่านะมีทุกยี่ห้อเลย มีหมด นะฮะแทบจะเปิดร้านได้อันนั้นกินมาม่ากันเรียกว่ายาวไปเลยล่ะ เนี่ย มันเป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่เราบอกว่ามันเหมือนสงครามไหมมันเหมือนสงครามเลยสงครามโลกด้วยคำว่าสงครามโลกหมายความว่ารบกับเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิดโดยมีบุคลากรทางการแพทย์มีหมอมีพยาบาลของแต่ละประเทศสู้รบ ประเทศจีนก็บุคลากรทางการแพทย์ก็สูญเสียเห็นไหมฮะ เสียชีวิต รวมถึงประชาชนด้วย เช่นเดียวกัน อิตาลีก็เหมือนกัน ทุกประเทศเลยนะครับณตอนนี้มันไม่ได้เป็นการรบกันด้วยอาวุธนะมันไม่ได้เป็นการรบกันด้วยยุทโธปกรณ์เครื่องบินหรือ อะไรอะอาวุธปืนรถถังเรือดำน้ำไม่ใช่เลยแต่รบกันด้วยชีวภาพคือทางการแพทย์ว่าใครจะมียา มีวัคซีนมีอะไรจะมาป้องกันจะจะมาสู้รบกันอย่างไร จะป้องกันเชื้อตัวนี้อย่างไร หน้ากากอนามัยโอ้นี่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยเรื่องของหน้ากากอนามัย แล้วตอนนี้ลองถามพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับว่าหน้ากากอนามัยหาง่ายหรือหายาก ต้องบอกเลยว่ามันเป็นยุคที่ถ้าสมัยก่อนในการรบนะเขาเรียกว่าอะไร ข้าวยากหมากแพง พอเครื่องบินมาอะไรมาทิ้งระเบิดแล้วก็หลบกันอยู่ใต้หลุมหลบภัยแล้วหลบกันเห็นไหม ข้าวของก็แพง สงครามโลก COVID สิบเก้า หรือโคโรนานี่ก็เหมือนกัน หน้ากากอนามัยหายาก แล้วก็อะไร เจลล้างมือแพง <laughs> แอลกอฮอล์ไม่มี <laughs> มันมันเป็นแบบนี้มันเป็นอย่างนี้ไปแล้ว ใครไปเจอหน้ากากอนามัยที่สองบาทห้าสิบที่เป็นสีเขียวเนี่ยนะแล้วก็ซื้อได้เนี่ยสุดยอดมากเลยนะแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าต้องให้กับบุคลากรทางการแพทย์ก่อนละ เพราะว่าหมอนี่รักษาเรานะเพราะว่าถ้าหากว่า คนติดเชื้อมากขึ้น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  เพราะเมื่อช่วงตอน ระยะเวลาก่อนเที่ยงที่ผ่านมาเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขใช่ไหมก็ได้รายงานผลแล้ว วันนี้ คนไทยก็ติดเพิ่มไปอีกหนึ่งร้อยยี่สิบสองรายเมื่อวานหนึ่งร้อยแปดสิบแปดวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบสองลดลงมานิดหนึ่งนะ รวมยอดทั้งหมดเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด มันค่อยๆเพิ่มอ่ะค่อยๆเพิ่มแล้วถ้ามันเป็นถ้าหากว่าเราไม่ป้องกันหรือว่าเรายังไม่ คิดว่าเราอยู่ในยุคสงครามนะใช้ใช้ชีวิตแบบชิวๆออกจากบ้านไปเที่ยวไปเล่นไปอะไรแต่ผมเข้าใจนะครับว่าจริงๆเราไม่ได้ออกจากบ้านไปเที่ยวไปเล่นนะ ไปทำงาน จริงอยู่แม้ว่าจะมีการปิดนะครับปิดสถานบันเทิงปิดแหล่งปิดสถานที่ทำงานปิดกิจการปิดอะไรกันแล้วแต่ลงน่งลงนวดอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับคนเยอะๆที่ต้องไปเจอคนอะไรอย่างเนี้ยที่เราปิดปิดปิดไปเนี่ยนะครับ คนก็ไม่มีงานทำด้วย แล้วก็ปิดยาวยี่สิบสองวันตั้งแต่วันที่ยี่สิบสอง มีนาคมถึงสิบสองเมษายน เกิดปรากฏการณ์อะไรครับคนตุนอาหารเต็ม และที่สำคัญเลยเมื่อวันอาทิตย์ก็เมื่อวานนี้แหละ โอ้แน่นหมอชิดเลย ส่วนหนึ่งอาจจะกลับจากแรงงานต่างด้าวก็จะกลับไปอะไรกลับไปที่ ประเทศต้นทางก็คือจากเมียนมาด้วยหรือคนไทยด้วยผสมผสาน แปดหมื่นกว่าคน ช่วงสงกรานต์นะครับราชการบอกมาแล้วสิบสาม สิบสี่ สิบห้าไม่หยุดไม่หยุดเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้คนไม่ต้องมาแออัดกันไง กลับบ้านไงเพราะกลัวที่สุดเลยมันกลับกลายเป็นปรากฏการณ์ก่อนสงกรานต์แล้วลองนึกภาพนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น แปดหมื่น กว่าคนไม่อยากจะคิดเลย ภาวนาว่าอย่าขออย่าให้มีใครติดโควิดเลย นะแล้ว บนรถไฟฟ้า บี ที เอส ก็มีมาตรการในการป้องกัน ที่จะมีเวลาซื้อตั๋วก็มีเว้นระยะห่างนะ มีจุดสีน้ำเงินอ่าแต่ต้องห่างกันหนึ่งเมตรสองเมตรว่าไป แต่พอมันเร่งเร่งด่วนมากๆผมถามคำเร่งด่วนมากๆสมมติว่าเกิดว่าสักประมาณแปดโมงหรือต้องรีบไปทำงานเนี่ยมันจะมีเวลามาระยะห่างไหมอ่ะตรงเนี้ย เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ต้องคอยดูด้วยนะครับว่าเออมันจะเป็นยังไง มันยังมีการเคลื่อนไหวอยู่ไม่ว่าจะปิดยังไงก็แล้วแต่แต่มันยังมีการเคลื่อนไหวมันไม่ได้หยุดทีเดียวนี่มันไม่ได้หยุดอยู่บ้านจริงๆมันจะมีการเดินทาง มีการเดินทางมันยังมีการไปซื้ออาหารมันยังมีทุกอย่างใช้กิจกรรมมันคือมันหยุดหยุดครึ่งครึ่งหยุดบ้างไม่หยุดบ้างว่างั้นเถอะมันชัตดาวน์มันชัดไม่ได้ชัดหมดแต่ชัตดาวน์หมดคือทุกคนอยู่บ้านเป๊ะเลยเหมือนที่ประเทศจีนเขาหยุดหมดเลยอย่างนั้นเนี่ยมันเอาอยู่มันก็หยุดเชื้อได้แต่ตรงเนี้ยมันเป็นข้อคิดว่ามันจะหยุดยังไงนี่นะผมก็สังเกตการณ์ผมก็ต้องดูไปด้วยว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไงมันจะทำยังไงเราจะสามารถช่วยกันได้อย่างไร สิ่งหนึ่งก็คืออย่างที่บอกนะครับเราทำอะไรไม่ได้เลยในยุคสงคราม COVID - สิบเก้า อย่างนี้ แล้วเราดูตัวเลขของแต่ละประเทศแต่ละประเทศโอ้วันนี้อิตาลีตายไปเท่านี้เจ็บอะไรติดเชื้อเท่านี้ทั้งวันยิ่งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจิตเราตกไหมเราว่าขาดความเชื่อมั่นโอ้ยแล้วไทยก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แต่เราจะช่วยยังไง สิ่งเดียวคือมันต้องหยุดมันต้องนิ่งหยุดอยู่อยู่กับที่แต่ใครจะบางคนบอกจะอยู่ยังไงกินยังไม่ค่อยจะมีเลย นี่ก็ยังต้องส่งเลย ค่าเช่าบ้านอีกอะค่ากินอีกอะค่าน้ำค่าไฟค่าสารพัดค่าต่างๆทั้งหมดอะแล้วทำยังไงแล้วภาครัฐจะ เยียวยาจะช่วยอะไรยังไงนะเห็นไหมมันมีคำถามผมบอกเลยผมเชื่อว่ามีคำถามแต่บางสิ่งบางอย่างเราไม่ได้กล้าพูดออกมาตรงๆว่ามันคืออะไร เป็นแบบไหนอย่างไรณนาทีนี้บอกได้เลยนะครับว่าเราจะเจอคนทุกรูปแบบเห็นแก่ตัวก็มี กักตุนหน้ากากอนามัยก็มี เห็นไหมนี่ที่ได้ข่าวมาก็เดี๋ยวกำลังจะสั่งหน้ากากอนามัยจากประเทศจีนมาเพิ่มอีกแหละเพราะว่าไม่พอ จากที่ผลิตล้านสองแสนชิ้นทุกวันทุกวันทุกวัน ไม่พอต้องสั่งเพิ่มมาอีกเห็นนะ นี่แหละเพราะฉะนั้นเราเจอทุกรูปแบบเจอทุกอย่างเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยนะครับเราอยู่ที่ผมคิดคือเราอยู่ในยุคของสงครามโรคสงครามโลกโดยโรค COVID - สิบเก้า หรือเชื้อโรคเชื้อไวรัสเนี่ย ทำยังไงล่ะครับ สู้กับมันยังไง สติ ไหวพริบปฏิภาณความคิดความพร้อม อะไรที่เราสามารถทำได้เราต้องทำจะไปไหนก็ไปแล้วรีบไปรีบมา และไม่ต้องไปอยู่นาน ยึดคาถาเลยหนึ่งเมตรสองเมตรอยู่ห่างไว้เวลาเขาเดินกันไปไหนก่อนเดินให้เขาเดินไปก่อนไม่ต้องไปเดินไปครับถ้าถ้าจำเป็นต้องออกไปนะแต่ไม่สนับสนุนให้ออกนอกบ้านนะครับ แต่ผมเชื่อว่าหลายท่านก็อาจจะแย้งผมนะอาจารย์ ก็มันต้องไปทำงานน่ะอยู่เฉยๆแล้วมันไม่มีกินใครมาเลี้ยงล่ะอ่ะผมก็เข้าใจ <laughs> เข้าใจนี่เข้าใจในหัวอกเดียวกันเลยนะว่าอ่ะมันก็เรื่องจริง นะแต่ถ้าออกไปแล้วต้องทำไม เราต้องสามารถที่จะ ดูแลตัวเองหน้ากากอนามัย ต้องใส่ตลอดเจลล้างมือหรือแอลกอฮอล์ต้องมี หรืออาจจะต้องมีแอลกอฮอล์อะไรอะสเปรย์นี่ผมยังต้องเอาติดตัวตลอด อาจจะมีเจลขวดเล็กๆอ่า หรือแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ที่ฉีดพ่น ทำความสะอาดสิ่งต่างๆได้ ฉีดพื้นฉีดอะไรพวกนี้ หรือเจลล้างมือพวกนี้เราก็ต้อง ซื้อขวดใหญ่มาซื้อแล้วก็แบ่ง แบ่งใช้เอา นะฮะบางทีไปซื้อขวดเล็กๆก็แพงอีกขวดหนึ่งหกสิบเจ็ดสิบสี่สิบห้าสิบสามสิบแค่ใช้แป๊บเดียวหมดแล้ว นะฮะ สิ่งต่างๆเหล่านี้กับเป็นของขาดตลาดที่ของที่น้ำมันที่แพงขึ้นแพงขึ้นแพงขึ้นแล้วคนไม่มีอะไรอ่ะมันไม่มีทางเลือกก็ต้องเอาอ่ะ ใช่ไหมนี่เป็นเรื่องหนึ่งที่ บอกได้เลยนะครับว่ามันก็เป็นจุดหนึ่งที่ นะฮะ สำคัญแล้วเป็นเรื่องหนึ่งที่อยู่ในยุคที่เราจะต้องสู้กับ COVID สิบเก้า หน้ากากอนามัยต้อง มี ติดตัวอยู่ตลอดอย่างที่บอกแล้ว แล้วก็ไม่จำเป็นไม่ต้องไปคุยกับใคร เงียบปิดปากเพราะตรงเนี้ยพูดไปเนี่ยมันจะมีเชื้อออกมาละ เราไม่แล้วมันเป็นโรคหนึ่งอย่างที่ผมบอกแล้วว่า ไอ้นักรบหก หกเรารบหรือมันกระจายไปเต็มเลยดูดิมันอยู่ในอากาศเนี่ยมองไม่เห็นนะ เราจึงชะล่าใจไม่ได้เลยนะเราจะไปชะล่าใจเราจะบอกว่าโอ๊ยนั่งชิวๆนั่งเล่นนั่งกินข้าวเดี๋ยวนี้ก็ไม่ให้นั่งเลย นะทุกที่ไม่ให้นั่งไปเสร็จแล้วรีบกลับไปเสร็จแล้วรีบกลับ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 บ้านรีบกลับบ้านรีบกลับบ้านเห็นนะ สมัยก่อนถ้าหากรบกันลงโอ้อะไรเครื่องบินมาเครื่องบินมาลงหลุมหลบภัยไอ้ผมก็ไม่ทันหรอกเพราะผม สงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองไม่ทันแต่เขาเล่าว่าไม่มีหลบหลบหลบภัยตอนนี้อะไรหลบเข้าบ้าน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  เข้าบ้าน นี่ เห็นไหมครับ แล้ว กระทรวงสาธารณสุขเขาบอกมาเลยนะบอกว่า กราฟเนี่ยมันจะพุ่งขึ้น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 เลยที่ยุโรปเนี่ยที่อิตาลีทางสหรัฐทางเยอรมันหรือสเปนหรือฝรั่งเศสประเทศชั้นนำทั้งนั้นเลยเห็นไหมมันพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นกับตายมากกว่าในประเทศไทยอีก ตายมากกว่าแต่ตอนนี้เราเริ่มติดเยอะแล้ว มันพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นเราจะไงเราจะหยุดตรงนี้ได้ยังไง เราจะหยุดอย่างนี้ได้หมายความว่าทุกคนก็ต้องทำไมครับร่วมมือกันบอกต้องร่วมมือกันอยู่กับบ้าน แต่ มุมมองผมอีกมุมนะครับว่า บอกไปเถอะบอกให้เท่าไรก็แล้วแต่ท่านอยู่ไหมท่านจะหยุดไหมท่านจะอยู่ไหมบ้านน่ะแต่ถ้าท่านไม่ต้องเดือดร้อนสิมีเงินมีทองใช้มีเงินมีอะไรต่างไว้ รับราชการแล้วเกษียณแล้วมีเงินตลอดไม่ต้องเดือดร้อนอะไรไม่มีหนี้สินอยู่ได้ แต่คนที่ไม่มีล่ะ รัฐจึงต้องรีบทำอะไรสักอย่างหนึ่งต้องรีบจัดการผมเชื่อว่าวันนี้ในช่วงบ่ายๆเนี่ยเนี่ยบ่ายสามแล้วเนี่ยอาจจะต้องมีอะไรออกมาแล้วแล้วว่าเออจะทำอย่างไรเราโดยเฉพาะ แปดหมื่น คนเมื่อวานที่ หนึ่งวันกลับไปนั่นก็ไม่รู้แหละ นะฮะมันจะเว้นระยะเมตรสองเมตรมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นเราอยู่ในยุคของสงครามโลก โควิด สิบเก้า ผมคิดอย่างนี้ ผมจึงต้องระมัดระวังตัวตลอดจะว่าตื่นตระหนกตกใจ ก็ว่าไปเถอะเพราะว่าเวลาตอนที่เป็นไม่รู้นะครับ ตอนปกติเนี่ยก็เป็นแหละเป็นเสร็จปุ๊บแพร่เชื้อไม่รู้อันเนี้ย ไม่รู้เราไม่รู้เลยนะ ว่าแพร่ไปที่ไหนบ้าง แล้วพอป่วยแล้วนั่นแหละแล้วมันย้อนหลังแล้วมันสิบสี่วันด้วยถึงบอกว่าอีกสิบสี่วันนับจากนี้ แปดหมื่น เก้าหมื่น คนและที่นั่งไปในรถโดยสารแล้วเป็นที่ปิดอีกอะ จะระวังขนาดไหนแต่มันมองไม่เห็นคนเราอะสมาธิหรือจิตใจมันก็มีเผลอเลยกันผมเชื่อเลยมันเผลอไหมมันก็มีมันก็ต้องเผลอเลยกันได้อะจะทำโน่นทำนี่ทำอะไรก็แล้วแต่มันก็มีเผลอบ้างไปจับไปเนี่ยอยู่ๆไปเดี๋ยวก็แค่ขี้มูกบ้างเดี๋ยวก็อะไรบ้างแล้วบางทีเจลก็ไม่มีมีทุกคนมันไม่มีหน้ากากมีไม่มี หาซื้อยากอีกบอกหาซื้อยากนี่นี่เป็นจุดหนึ่งนะครับที่ที่ คนหลายๆคนก็พยายามพึ่งตัวเองพยายามที่จะตัดเย็บเองพยายามใช้หน้ากากผ้าเอง แต่เราก็จะบอกได้เลยนะครับว่า ภาครัฐก็ต้องทำยังไงที่จะต้อง เขาก็พยายามช่วยให้เต็มที่นะครับแต่ผมกำลังจะบอกงี้นะครับว่า พอเวลาที่เราเป็นอะไรแล้วมันเป็นด้วยกันนะทั้งหมดเลย ตอนเนี้ยผมไม่รู้นะจะฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลการเมืองผมไม่ยุ่งนะ แต่รู้อย่างเดียวเลยว่า มันต้องคิดแล้วหาวิธีการวิธีคิดนะ คิดยังไงให้มันเบ็ดเสร็จว่า ให้ไม่ให้คนไม่เคลื่อน ออกจากบ้าน ไม่เคลื่อนเลยอ่ะ ประเทศจีนเดี๋ยวก็ทำอ่ะ เราก็ไม่ได้อยู่ประเทศจีนเขาบอกว่าทุกคนอยู่เห็นไหม ที่มีคลิปออกมา เจียโยเจียโยให้กำลังใจกันอ่ะคือไม่ออกไปไหนจริงๆออกไปจับออกไปจับออกไปจับ จะเอาแบบนั้นไหมล่ะ นั่นแหละ นี่เป็นจุดดึงนะครับว่าพอมาถึงนาทีหนึ่งมาถึงวันหนึ่งจุดหนึ่งมันจะต้องเป็น แบบนั้น เพราะถ้าอย่างเงี้ย บอกได้เลยนะครับยังออกจากบ้านออกจากบ้านออกจากบ้านยังปล่อยให้ขับรถออกขับออกขับออกขับออกยังไปทำงานอยู่ทุกวันนี้ก็ยังทำงานอยู่ไง มันต้องทำมา เราอยู่ในยุคของสงครามโลกแต่เรามองไม่เห็นคนจึงติดเดี๋ยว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 ติดแล้วมันก็เพิ่มทวีคูณดูสิโอ้เมื่อก่อนเราคุมได้มานั้นหนึ่งคนสองคนสามผมจะคิดว่าอุประเทศไทยนี่เยี่ยมมากเลยสุดยอดมากเลยคนติดน้อยมากเลยที่ไหนได้ อันนี้ก็ไม่ได้โทษกันนะ พอจากหลังจากเวทีมวยหลังจากเรื่องของสนามมวยเป็นต้นมา มันเริ่มทวีคูณแล้วอะตอนเนี้ยมันเริ่มทวีคูณมันเริ่มทวีคูณเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นผมเชื่อว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องคิดแหละ ท่านนายกรัฐมนตรีก็ต้องคิดแล้วแหละว่าจะทำยังไง เครียดกันจนแบบบางทีพ่ายผอมเลย หรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขยิ่งเครียดหนักยิ่งคิดแล้วนะหมอทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนตั้งใจครับตั้งใจที่จะ ตั้งใจที่จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็จะปกป้องพี่น้องประชาชนแต่อย่าลืมนะครับว่าเราให้เขาอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านปากท้องเขาด้วย มันไม่มีงานอ่ะ อยู่ไง ไม่มีเงินอ่ะอยู่ไง ทุกคนมันต้องกินข้าวหนี้สินอีกอ่ะนี่ที่สิ่งที่ทุกคนไม่ได้พูดถึงอ่ะ เพราะฉะนั้นถึงบอกตรงนี้ไงผมเชื่อว่าทุกคนรู้แต่ไม่พูดเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องพูดกันตรงไปตรงมาจริงใจกันตรงว่าเอามันอยู่ได้ไม่ได้เป็นแบบไหนแบบไหนยังไงมันก็ต้องให้ชัดเจน แต่ไม่ใช่โลกสวย พูดโอเคดูดีแต่ในทางปฏิบัติมันปฏิบัติไม่ได้อย่างนั้นมันไม่ใช่หรอกครับ มันก็ต้องเอ้ยปฏิบัติได้ด้วยว่าได้ได้ด้วยผมถามคำเซเว่น บางเซเว่นบางที่มีการตีตีตีเส้นด้วยนะตีสี่เหลี่ยมเลยนะยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ห่างกันผมถามคนเข้าไปสักสามสิบคนจะยืนยังไงถ้าพื้นที่มัน ไม่พอใช่ไหมครับเพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่จะต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงด้วยว่าเมื่อมาถึงจุดหนึ่งถ้ามันไม่ไหวจริงๆแล้วก็ต้องมีมาตรการอย่างใดอย่างหนึ่งออกมาเพื่อที่จะ เอาชนะกับ เชื้อไวรัส COVID - สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า หรือจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยได้อย่างไรเพราะเราอยู่ในยุคของสงครามโลกจริงๆผมบอกได้อย่างนี้อย่าประมาทนะครับ อย่าประมาท หลายคนไปตรวจฉันมีไข้ไหมฉันมีไอ้นั่นไหมมีอันนี้ไหมมีหวัดเป็นหวัดเนี่ยอูเอาละไปตรวจก็ยิ่งลำบากทางแพทย์เขาเข้าไปใหญ่นะเนี่ยมันก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เพราะฉะนั้นถึงบอกนะครับว่าเราจะต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดไม่ได้ให้ตระหนกไม่ได้ให้กลัวคือคือไม่ได้ให้กลัวแต่ต้องให้อยู่เลยว่าตอนเนี้ย มันไม่ได้เป็นเฉพาะแค่เรื่องโควิดอย่างเดียวแล้ว บางคนเครียดด้วยนะเครียดเรื่องงานเครียดเรื่องเงินเครียดเรื่องไม่มีจะกินเครียดเรื่องสารพัดเรื่องเลย ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ดูแลสุขภาพดูแลตัวเองให้ดีที่สุดแล้ว แล้วเราก็มันต้องมั่นใจในรัฐบาลของเรา นะแล้วรัฐบาลก็ต้องทำให้ประชาชนเขาเชื่อมั่นด้วยผมบอกได้อย่างนี้นะครับว่าบางทีบางมาตรการออกมาเสร็จปุ๊บถ้าเขาเชื่อมั่นเขาต้องอยู่เพราะเขาไม่เชื่อมั่นเขาก็ไปเพราะก็บอกว่างานฉันไม่มีฉันจะทำยังไงฉันก็ต้องไปดิอ่าแล้วพอไปเสร็จปุ๊บ เขาไม่กลัวโควิดแล้วแต่เขากลัวว่าเขาจะอดก็เลยไปรวมกันและนั่นแหละมันเลยเข้าทางเลยเข้าทางนักรบตัวจิ๋ว นักรบที่มองไม่เห็นเสร็จเลยติดสิทีนี้นี่แหละมันจึง เป็นเรื่องหนึ่งนะครับว่าที่น่าเป็นห่วงแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่กังวลแล้ว เราจะช่วยกันอย่างไรนะครับผมก็เพียงแต่บอกกับทุกๆท่านนะครับว่าไม่จำเป็นไม่ต้องออกไปไหนหรอกอยู่บ้านแหละ อยู่บ้านนะครับแต่ถ้าต้องไปก็ต้องมีอุปกรณ์ทุกอย่างครบมือครบครัน นะฮะนี่แหละว่าจะเป็นเรื่องหน้ากงหน้ากากต่างๆถุงมงถึงมือ นะทุกอย่างเตรียมความพร้อมนะเพราะว่าถ้าเรามีความพร้อมอยู่ตลอดเวลา แล้วต้องคิดอยู่ตลอดเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่หมดเลยนะเสร็จปุ๊บพอก่อนจะออกจากบ้าน เอาละมาถึงเสร็จปุ๊บหาหน้ากากและหยิบหน้ากากมาก่อนแล้วปุ๊บนะฮะ มาถึงเสร็จปุ๊บเตรียมไปเลย แกะมาได้เสร็จปุ๊บใส่เลยเตรียม เตรียมเลย หาหน้ากากได้แอลกอฮอล์เจล อ่าอย่างเนี้ยออกไปเสร็จปุ๊บ ฉีดละอะไรอย่างเงี้ยสารพัด ใส่ไปใส่ไปจนติดแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ไม่อยากจะถอดแล้ว เนี่ย นี่แหละนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่า เราก็ต้องมีการเตรียม ความพร้อมอยู่ตลอดเวลากลับเข้าบ้านอาบน้ำก่อนเลยมันจะค่อยจะลืมมาสิโดยส่วนใหญ่ล้างมือก่อน นะแล้วก็อีกอันนึงถ้าหากว่าตรงนี้ก็หายากด้วยเทอร์โมสแกนหรือ อ่า เป็นประหลอดที่วัดไข้อะ ถ้าหากว่าท่านถ้าท่านสามารถหาได้นะก็หาไว้ ชีวิตเรานะครับเราต้องดูแลตัวเราเอง ไม่มีใครดูแลใครได้เท่ากับตัวของเราเอง เราไม่ดูแลตัวเราเอง เราจะไปดูแลใคร เราดูแลตัวเราเองเราก็จะไม่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนด้วย หมอก็เหนื่อยอยู่แล้วแพทย์พยาบาลก็เหนื่อยอยู่แล้วนะครับทุกคนทางบุคลากรทางการแพทย์เขาเหนื่อยอยู่แล้ว อย่าไปทำให้เขาเหนื่อยเพิ่มเราจึงต้องดูแลตัวเองแล้วทำให้เราเราจะเอาชนะกับ เชื้อไวรัส COVID -19 นะที่เรากำลังรบ กับเชื้อพวกนี้อยู่ หมอกำลังรบเชื้อพวกนี้อยู่ ทำไงให้มันหยุด หยุดคือตัวเลขมันลดลงเหมือนที่ประเทศจีนตอนนี้เขาลดลงลดลงเพราะเขาเอาจริงนะ เขาเอาจริงเขาเอาจริงคือหมายความว่า อย่างที่บอกแล้วถ้า คุณติด หรือบอกให้ทำอย่างนี้ไม่ทำอย่างนี้เขาจัดการเลยแต่ถ้าเรายัง เป็นอย่างที่เห็นอยู่ทุกวันนี้นะครับพูดกันตรงๆเลย ผมไม่ได้ดูถูกผมไม่ได้ไม่ได้ว่านะ แต่ท่านก็ลองคิดดูว่า มันมีการเคลื่อนไหวกันอยู่ตลอดมันมีปฏิสัมพันธ์กันตลอดโอกาสน่ะมันจะหยุดอย่างไรผมก็ยัง ตั้งข้อสังเกตและสงสัยอยู่เนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่สำคัญโดยเฉพาะที่สาธารณะนะครับก็ เป็นกำลังใจนะครับให้กับ ทุกๆคน นะ ที่เป็นประชาชนคนไทยแล้วก็ชาวโลกทั้งหมด เป็นกำลังใจได้กับเป็นกำลังใจกันสุดท้ายแล้วเราก็คือ ต้อง ชนะต้องประสบความสำเร็จนั่นก็คือเราจะต้องไม่เป็นตัวแพร่เชื้อนะ บอกอย่างนี้นะครับอย่าเป็นคนแพร่เชื้ออย่าให้มันเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นระมัดระวังให้มากขึ้นมีสติให้มากขึ้น แล้วเราก็จะสามารถ ก้าวข้าม COVID - 19 หรือ เชื้อไวรัส ที่เรากำลังสู้กับมันอยู่ตรงนี้เราต้อง พูดง่ายๆมีชีวิตอยู่รอดต่อไปไม่ต้องอย่างไม่ยังบอกว่าชนะเพราะว่าอย่าลืมว่ามันทั้งโลกมันไม่ใช่เฉพาะแค่ประเทศไทยนะครับเราก็ต้องมีกำลังใจในการก้าว เพื่อประสบความสำเร็จในในชีวิตเราเองตอนนี้หลายเรื่องทั้งเรื่องการทำมาหากินด้วยอะไรด้วยนะครับก็สู้กันไป เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สวัสดีครับ